สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะเข้าสู่การเรียนการสอนแบบ on air ของโรงเรียนสุเหร่าแสนแสบสำนักงานเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครโดยคุณครูสุนิดาคำมงคุณหรือว่าคุณครูพลอยค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องสระอู ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ก่อนที่จะเราจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะหรือว่า อาจจะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อเรามาทบทวนนะคะความรู้เรื่องสระอูกันก่อนนะสระอูเป็นสระเสียงยาวสระอูเขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้น เช่นคูคออูคู ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวให้เขียนสระอูไว้ข้างล่าง พยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะเช่นครูคอรออูครู วิธีเขียนสระอูยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะหรือว่าหลายคนคงจะเขียนได้แล้วนะคะเพราะว่าเขียนง่ายมากนะคะสระอูนะคะให้เขียนโดยการเริ่มต้นจากเขียนหัวแล้วลากเส้นตรงลงมาจากนั้นลากเส้นตรงไปทางขวาแล้วจึงลากเส้นขึ้นด้านบนเป็นส่วนหางให้สูงเท่ากับส่วนหัวตามลูกศรดังนี้เลยค่ะ อ้าวถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องมาทำแบบฝึกหัดนะคะทำพร้อมๆกันกับคุณครูพลอยนะคะก่อนอื่นให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นดินสอยางลบกบเหลานะคะหรือว่าจะเป็นไม้บรรทัดนะคะให้พร้อมเลยจากนั้นก็หยิบหนังสือ แบบฝึกหัดภาษาไทยป หนึ่ง เล่มสีเขียวๆแบบนี้นะคะขึ้นมาเลยนะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าหน้าอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก หน้าที่ยี่สิบแปดนะคะหน้าที่ยี่สิบแปดนะ อ่า เจอแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเติมสระอูลงไปเลยเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันกับครูพลอยนะคะ เติมแล้วใช่ไหมคะอาสระอูเติมเรียบร้อยแล้วอ่านพร้อมคุณครูพลอยเลยค่ะ รูปภาพ รูปภาพรออูปอรูปพออาพอภาพรูปภาพ อ่าต่อไปเอามือไปชี้ไว้ที่คนแก่ๆเห็นไหม อ่านะคะอันนี้ให้เด็กๆเติมสระอูลงไปเลยเติมหรือยังคะเติมแล้วเรามาอ่านพร้อมกันเลย คุณปู่ คุณปู่คออุนอคุณปออูปูไม่เอกปู่คุณปู่ ภาพที่สามค่ะ เติมสระอูลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันค่ะ คุณครู คุณครู คออุนอคุณ คอรออูครู คุณครู ภาพต่อไปเลยค่ะ เติมสระอูเลยนะคะภาพนี้ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันค่ะ ปลาทู ปลาทู ปลออาปลาทออูทู ปลาทู เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่า ภาพนี้เป็นเครื่องหมายทางวิชาคณิตศาสตร์ เติมสระอูเข้าไปหรือยังคะ เติมเข้าไปเลยนะคะ เติมเข้าไปแล้วก็จะอ่านพร้อมครูพลอยเลยนะ คูณหาร คูณหาร คออูนอคูณ หออารอหาร คูณหาร ใครไม่ทันนะคะ ให้พอดไว้ก่อนนะ ใครไม่ทันให้พอดไว้ก่อน เพราะว่าคุณครูค่อนข้างที่จะไปไวเนาะ อ่า แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ เป็นข้อสองใช่ไหมอ่า ข้อสามนะคะ ในในที่นี้ให้เป็นข้อสามนะ เพราะว่าเราอ่านไปแล้วข้อหนึ่งสัปดาห์ที่เอ่อเมื่อวันก่อนใช่ไหมคะ จะเป็นการอ่าน คราวนี้จะเป็นข้อสาม เขาให้นักเรียนทำอะไรคะ เติมวรรณยุกต์เอก โท ให้คำมีความหมายนะคะ น้องป .หนึ่ง กำลังจะเรียนไม้เอกและไม้โทนะ ไม้ตรีกับไม้จัตวาใครรู้แล้วก็อย่าเพิ่งเอามาเติมนะ เติมไม้เอกหรือไม้โทให้คำมีความหมายก่อนนะ อ้าว ให้นักเรียนชี้ลูกส้มเอาไว้เลย ลูกส้มชี้ไว้หรือยังคะ อ่า ลูกส้มชี้ที่หอหีบเห็นหรือยัง อ่า ลูกส้มที่มีหอหีบนะคะ หอมออูหมู หมูไม้ ไม้อะไร ไม้เอกนะคะ หมูไม่เอกหมู่ บออานอบานไม่โทบ้าน คำนี้อ่านว่า หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้าน เสร็จหรือยังคะ
แม่หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พรีเดเตอร์
อ่า ต่อไป เดี๋ยวเรามาดูลูกส้มลูกที่สองนะ เด็กๆนะ ชี้ตามนะคะ ชี้ลงมาเลย อ่า ขึ้นต้นด้วยต่อเต่าใช่ไหม ชี้ไว้ ชี้ไว้ อ่า คำนี้นะคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย ตออตอไม่เอก ต่อ สออูสู่ไม่โท สู้ ต่อสู้นะคะ อ่า เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเด็กๆเลื่อนมือลงไปอีกนะคะ ตรงส้มรูปที่สามนะคะ จะขึ้นต้นด้วยสระเอนะ สระเอ ต่อเต่า สระอา หรือเราเรียกว่าสระเอานะคะ เอ อา อ่านว่าเอานะ คำนี้อ่านว่า ตอเอาเตาเตาไม่โทเต้า หออูหูหูไม่โทหู้อ่านว่าอะไรคะ เต้าหู้นะคะเคยกินไหมเอ่ยเต้าหู้เอามาทำต้มจืดอร่อยมากเนาะ อ่าต่อไปคำสุดท้ายของพวงแรกนะ ชี้ที่ชอช้างไว้รอคุณครูเลยค่ะ อ่าคำนี้มีชอช้างมาก่อนมอม้าพอพานสระอูแล้วก็ใส่ไม้เอกนะคะสะกดพร้อมคุณครูเลยค่ะชอโอมอชมพออูภูภูไม่เอกผู้นะอ่านว่าอะไรคะ ชมพู่นะเคยกินไหมคะชมพู่ ชมพู่ลูกโตๆนะคะคล้ายๆกับจมูกของคนเนาะอ่าต่อไปเด็กๆเลื่อนมือมาที่พวงที่สองพวงที่สองเด็กๆก็จะเจอต่อเต่าอีกละ คราวนี้ต่อเต่าใส่สระอูนะ ตออู ตูตูไม่โท ตู้ยออายาอ่านว่า ตู้ยานะคะตู้ยามีไว้ใส่ยาใช่ไหมคะอ่าเลื่อนมือลงมาค่ะเจอออ่างหรือยัง เจอออ่างหรือยัง อ่าเจอแล้วนะคะดูซิคำนี้จะอ่านว่าอะไร ออูอูอูไม้เอกอู รอโอถอรถ อู่รถอ่าอู่รถก็จะเป็นที่จอดรถใช่ไหมคะอ่าอย่างเช่นอู่รถคู่ซ้าย รถตู้คู่ซ้ายก็จะมีรถตู้ที่ไปคู่ซ้าย หนองจอกเยอะเลยนะคะอ่าคำต่อไปเด็กๆเลื่อนมือลงมาที่ผอพึ่งผอพึ่งผอพึ่งเจอหรือยังคะ อ่าผอพึ่งสระอูนะเติมไม้อะไรเอ่ย อ่ามาแล้วผออูผู ผูไม่โทผู้ ชออายอชาย ผู้ชายนะคะ
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเพศชาย
ผู้ชา ย ค่ะต่อไป ต่อไป ชืบเลื่อนมือลงไปที่คอควายเด็กๆเห็นคอควายหรือยังคะ อ่าเลื่อนมือไปเลยเลื่อนมือไปเลยชี้รอคุณครูเลย
หนูรู้ ความรู้
คำนี้นะคะอ่านว่า ความรู้นะคะ
เฮ้ยถูกด้วย
คอวออามอความรออูรูรูไม่โทรู้อ่านว่าความรู้เด็กๆอยากมีความรู้กันไหมคะถ้าอยากมีความรู้ต้องหมั่น อ่านหนังสือฝึกฝนนะคะฝึกฝนแล้วก็ ไม่หยุดคิดนะไม่หยุดคิดทำอะไรที่มันสร้างสรรค์นะลูกนะอ่ามันทบทวนความรู้เดี๋ยวเราก็จะมีความรู้ความรู้มีอยู่ทั่วไปนะคะต่อให้นักเรียนไม่ได้มาโรงเรียน เราก็หาความรู้ที่บ้านได้หาประสบการณ์ประสบการณ์ของเราก็เป็นความรู้เหมือนกันนะอย่างเช่นใครหุงข้าวเป็นเราก็มีความรู้เรื่องการหุงข้าวใช่ไหมคะอ่า สำหรับวันนี้นะคะคุณครูพลอยก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยที่ตั้งใจเรียนนะคะและหวังว่านักเรียนก็คงจะรอคุณครูอยู่ใช่ไหมอ่ารอทุกวันเดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปมาให้เด็กๆทุกวันเราจะเจอกันแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าโรงเรียนหยุดเราต้องไม่หยุดเรียนรู้นะคะเด็กๆและที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะอย่าลืมคิดถึงคุณครูพลอยด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ